ป่ะ พี่ดึงมา ถ้าตัววิชายังอยู่ มันจะเข้า ArmDrag ทีนี้จับพี่ จับพี่ กระชากพี่ไปด้านนู้น โอเค และแตะแตะหลังแขนพี่ แล้วดึงกระชากก่อน กระชาก กระชากก่อน กระชาก กระชากที่ก่อน ยืนเฉยๆยืนเฉยๆเคลื่อนมาข้างหน้า ทีละอัน กระชาก อ่า พอพี่เคลื่อนปุ๊บแตะแล้วอ้อมเลย อ่ะ กระชาก แตะอ้อม อ้อมหลัง แล้วหมุน หมุนเข้ามา จับอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ ถอยมาหน่อย จับเงี้ย มา นะ โอเค นั่นแหละ อ่ะ ลองจับ กระชาก โอเค พอ อ่ะ โอเค ทีนี้จับ จับ ต้องแก้ แก้ตรงนี้ก่อน เข้ามาหน่อย ทีนี้พอเราจะกระชากใช่ป่ะ พี่ก็ปลดกิฟโอเคนะจับไว้ นะอ่ะเราลองกระชาก เห็นไหม ไม่หลุด ไม่คาดคิด อย่างนี้ติด อ่ะ กระชาก ลองกระชาก มันติด ติดตรงนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นพี่ต้องออกทางนู้น กระชาก เข้าใจป่ะ มันเป็นง่าม แล้วหลังง่าม ถ้าเรากระชากนี้ พี่ออกนี้ อ่ะ กระชาก มันติดง่าม แต่ง่ามมันจะเปิดตรงนี้ กระชาก ปลด ปลดแล้วมันจะเข้าปั๊ม ปั๊มแขน อ่ะ ลองกระชากไป กระชาก แล้วเดี๋ยวค่อยอะไร ปั้มเข่า จบ